大家早上好อรุณสวัสดิ์ครับ พบกับอากงซ้งพูดจีน ท่านทั้งหลายครับ ตามที่อากงซ้งได้ทำคลิปพูดภาษาจีน เมื่อทำไปได้หลายๆคลิปแล้ว ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามา ให้คำแนะนำกับอากงซ้ง ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้谢谢大家的指导。今天阿公ซ้ง说中文，每一次阿公ซ้ง跟大家在这个视频里面说中文，许多的生词，许多的句子，要大家多多的学习。การฝึกพูด การฝึกสนทนา มันอยู่ที่คำศัพท์เบื้องต้นที่พวกเราจะต้องรู้ อย่างเช่น อรุณสวัสดิ์ ทานข้าว เดินเที่ยว ออกกำลังกาย ทำงาน พบปะเพื่อนฝูง เยี่ยมเยียนเพื่อนต่างๆ เหล่านี้ก็เห็นมีคลิปหลายๆท่านที่ทำกันอยู่ใน YouTube ก็ล้วนแล้วดีๆกันทั้งนั้น แล้วก็ต้องชื่นชมนะครับ ว่าคลิปเหล่านั้นล้วนเป็นคลิปที่ดี มีทั้งเขียน มีทั้งอ่าน มีทั้งออกเสียง มีทั้งพิมพ์ตัวหนังสือให้ทุกท่านได้เห็น เพื่อนๆหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็แจ้งเข้ามา ทั้งใน ไลน์ ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเป็นแฟนติดตาม อากงซ้งก็จะไปค้นหาหนังสือที่เป็นคำสนทนา啊，有机会去找我们的中文會話的書本，让大家可以简简单单的学习。所谓句子，大家都可以在别的视频可以看到，并且有丰富的资料。คลิปการสอนพูดภาษาจีน ก็มาจากคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้ ยิ่งถ้าได้เขียนได้อ่านด้วยแล้วทำให้เราเห็นหนังสือที่ไหน เราเห็นตัวหนังสือที่ไหนเราก็สามารถเข้าใจได้ ก็จะดีกว่าที่เราจะสนทนา เราสนทนาก็เพียงแต่จับใจความจับเสียงสำเนียงแค่นั้นเอง อย่างถ้าเราพูดกับลูกหลานก็จะจะมีคำทักทายสนทนาใช่ไหมครับ อย่างเช่น 早上好中午好下午好晚上好晚安再见睡觉你吃饭了吗你去上班了吗昨晚睡得很好吗怎么样去运动员怎么样去公园酒店往哪里走你要去学校吗我们去见我们的亲戚朋友，我们去拜访我们的同学，我们去拜访我们的父母亲เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเรารู้จักคำศัพท์พวกนี้แล้ว เราก็นำเข้ามารวบรวมเข้ามา ไม่ต้องไปสนไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้จากคำศัพท์ในหนังสือนั้นบ้าง ส่วนสนทนาเราก็มาฝึก เมื่อเราได้คำศัพท์แล้ว ผมคิดว่ามันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติ我想，如果大家都学会的生字的话，学会的句子的话，自然我们就可以可以沟通，可以讲，可以明白，可以听得懂，ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้ก็ได้ย้อนคำศัพท์ต่างๆ ในแต่ละคลิปที่ผ่านมา จะพูดเป็นประโยคยาวๆ我们学会很多的生字，今天我们就把它这一些生字连接起来，就可以会话。มีเพื่อนแนะนำมาเกี่ยวกับวิธีเรียนลัดในการสนทนา อย่างยกตัวอย่างท่านทำงานที่โรงแรม เราก็จะเอาคำศัพท์ของโรงแรมนั้นมาใช้ อย่างยกตัวอย่าง酒店服务员清理房间扫地招待所洗手间ถ้าเราเป็นลูกค้าที่เข้าไปพัก เราสามารถพูดคุยกับ服务员ได้请帮我打扫房间请帮我清理房间ช่วยรบกวนทำห้องให้ผมหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ ถ้าเราต้องการเรียนรู้เฉพาะงานของเราที่เราเป็นอยู่ ถ้าเราเป็นคนขายของ如果我们当呃老板如果我们当推销员推销员ก็คือคนขายของเซลแมนก็คือพนักงานขายของก็ได้我们怎么样招待客人我们怎么样招待顾客顾客ก็คือลูกค้า อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นคำศัพท์ต่างๆ เราจะต้องรู้จัก顾客推销员服务员可以打折吗ลดราคาได้ไหม打折打九折打八折九折คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ 八折คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์这个东西可以减价吗อันนี้ลดราคาได้ไหม减价价钱ราคาสินค้า减少ลดลงเจิงเจียเพิ่มขึ้น เมื่อสมัยก่อนเรียนอยู่ที่โรงเรียนหัวเฉียวกงคัก ตื่นเช้ามาเหล่าซือก็ให้ท่องท่องคำศัพท์เป้ยซูเนียนซูเนียนซูเรียนหนังสือเป้ยซูคือท่องจำแล้วก็ชาวซูชาวซูคือเขียน นี่แหละครับคำศัพท์ต่างๆซึมซับทุกวันวันละคำสองคำคำสองคำหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันท่านต้องพูดได้ผมมั่นใจ我保证如果大家学习背生字写句子每一天抄书三百六十五天สามร้อยหกสิบห้าวัน中文必定很了不起了不起สุดยอดคือท่องคำศัพท์เยอะๆเรียนแล้วท่านอาจจะเบื่อหน่ายเพราะฉะนั้นเรา shortcut เอาเลยเราเรียนทางลัดท่านเป็นพนักงานขายของท่านก็ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขายของลดราคาได้ไหมนั่นนี่สินค้าราคาเท่าไหร่อันนี้มีสีอะไรยาวเกินไปไหมสั้นเกินไปไหมไทช้างมาไทต่วนมาโยหนาก็เยียนเซอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราสามารถเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆพวกนี้ได้เราก็เจาะจง五十年前อากงซ้ง碰到老外老外คือฝรั่งคนต่างชาติ老外นั่นก็军人เป็นทหารคงซ้ง跑进去วิ่งเข้าไป跑进去跟他打招呼打招呼ก็คือทักทาย Hey hello good morning what is your name What are you doing Okay bye bye thank you เราอยู่ในร้านค้า Hello good morning sir What can I do for you I just look around What is this How much อย่างเงี้ยทักทายเราใช้คำพูดนี้บ่อยๆผมคิดว่าเราก็จะสามารถซึมซับคำศัพท์ต่างๆได้เมื่อเขาพูดมาเมื่อเขาพูดมาเราไม่เข้าใจเราก็ฝึกพูดอีกเอ้ยถ้าเราไม่เข้าใจ如果我听不懂我怎么样问请问再讲一遍说大声一点请问ขอโทษขอถามหน่อยขอพูดเสียงดังหน่อยขออีกครั้งหนึ่ง again please repeat อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบทเรียนนั้นอยู่ที่ปากของเราถ้าเราถามเขาเราก็จะได้ถ้าเราถามเขาเราก็จะได้เขามาวันนี้เอาโอเคเอ๊ะพูดกุกกุกกะกะพูดไม่ค่อยออก怎么样说怎么样讲我听不太清楚我讲不太顺利顺利ไม่คล่องแคล่ว那就问他哦先生请问请再讲一遍我听不懂谢谢指导谢谢指教谢谢你教我ขอบคุณที่สอนขอบคุณที่แนะนำต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคำศัพท์อย่างไรก็ยังสำคัญทุกเช้าขึ้นมา อย่างยกตัวอย่างเนี่ยผมเขียนเอาไว้นะครับ 运动身体健康快乐手牵手一起走จำได้ไหมครับ今天明天每天走路散步跑步慢走快慢早晚小心เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เราจะต้องเรียน ถ้าเราท่องคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ เราก็ในการเรียนรู้说中文會話就比较简单，但是我们要学这一些生字ครับพยายามตอนนี้ต้องวานพรรคพวกเพื่อน หรือว่าอาจจะไปหาหนังสือมา แม้แต่ English conversation เราก็สามารถเอามาเรียนได้ พอรู้ภาษาอังกฤษนิดหน่อย ผมก็จะมาแปลเป็นภาษาจีน เพื่อจะให้ทุกท่านได้เรียนแบบเร่งรัด อย่างวันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเกี่ยวกับนาฬิกาเกี่ยวกับเรื่องเวลา请问现在几点？请问现在几点？手表นาฬิกา时钟นาฬิกาแขวน几点了？今天是上午九点、十点、十一点、十二点、十二点中午我们吃饭อย่างเงี้ย中午吃好饭就小睡一下，小睡ก็คือนอนเล็กน้อย nap พักผ่อน太困了ง่วงนอน太困了我想睡觉晚上我就怕晚上睡不着นอนกลางวันแล้วกลัวกลางคืนนอนไม่หลับ你昨晚睡得很好吗？你昨晚睡得很好吗？เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายดีไหม睡得很好睡得很甜นอนฝันหวานเลย很甜หวานมาก睡得很甜今晚再见今晚晚安祝你好梦ขอให้ฝันดี Have a good dream 希望大家在书本上面多看生字，多看句子，多听，多讲，多问。我保证，ผมรับรอง大家都会学好中文。今天就到这里为止。อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอากงซ้งด้วย别忘记给อากงซ้ง按赞。祝大家天天开心、健康、快乐、幸福。今天就到这里为止，谢谢观赏，再见。